สวัสดีค่ะ ชื่อปวลิสาตะเพียนทองค่ะ ชื่อเล่นชื่อนุชค่ะ เป็นที่ปรึกษาการขายนิสสันชอเอราวัณสาขาศาลายาค่ะ
คุณนุชอยู่กับแบรนด์นิสสันมากี่ปีแล้วครับ
อยู่กับนิสสันมาประมาณ สิบ ปีค่ะ
อ่าแล้วมีความประทับใจอะไรกับแบรนด์ของนิสสันบ้าง
จริงๆต้องบอกว่านุชไม่ได้เป็นแค่ที่ปรึกษาการขายนิสสันอย่างเดียวนะคะ แต่ว่านุชเองอ่ะยังเป็นลูกค้าของนิสสันด้วยค่ะ เพราะว่าที่บ้านนะคะก็คือใช้นิสสันมาโดยตลอด แล้วก็รถส่วนตัวของตัวเองก็ใช้นิสสันด้วยค่ะ ประทับใจในผลิตภัณฑ์ของนิสสันมากๆค่ะ
แล้วคุณนุชมีเทคนิคการขายยังไงบ้าง
เทคนิคในการขายล่ะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราคุยกับลูกค้าเราจะสร้างความประทับใจโดยการใช้อาศัยประสบการณ์ของตัวเอง ที่ใช้รถนิสสันมามาอธิบายให้กับลูกค้าค่ะ ลูกค้าก็จะเชื่อมั่น แล้วก็รู้สึกว่าเขาก็จะ เอ่ออยากใช้รถนิสสันมากขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญเลยคือต้องมีความซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจให้กับลูกค้าค่ะ สุดท้ายนี้นะคะนุชก็ต้องขอบคุณนิสสันมากๆค่ะ ที่ให้นุชได้มีโอกาสมาเป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้ามากค่ะ ที่ให้นุชได้มีโอกาสได้ดูแลนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ